พอดีเพิ่นมีของฝากมาให้ว่าซั่นว่า โอ้ ครับผม สวัสดีครับ พุ่นน่ะ เพิ่นก็เอาคือกัน
เพิ่นเอาคลิปบ่
เพิ่นก็เอาคลิปคือกัน แม่นหยัง เพิ่นตั้งใจสิเอามาส่งซื่อ บัดนี้เพิ่นคิดบ่ออก โอ้ ใส่ถุงมาอย่างดี ของฝาก ของฝาก
ลุงฝากมาให้
ผู้ใดก่อ
ลุงพลฝากมาให้
ลุงพลฝากมาให้ อีหยังเนาะบาดนี่เนาะ
หยังเนาะบาดนี้เนาะ
เร็วๆ ข้อยก็จะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เพิ่นฝากอีหยังมาให้เจ้า
<laughs>
เพราะว่า แล้วว่าเจ้า
ของฝากจากชัยพลว่าซั่นว่า
แล้วว่าเจ้ามาก โอ้ย มันบ่มีปากบ่แดง
มันสิพอหมกบ่
แล้วจ้ะ เราได้ยินเจ้าว่า
สิบ่ได้เอาหยวกกล้วยใส่หลายๆ พุ่นติหัวหน้า
หยวกกล้วยหยังนี่เนาะ
เจ้ามาเบิ่งของฝาก
อุ้ย
สิมาขึ้นเฮียนข่อยเนาะตัว
กระตุกตะมิเฮ็ดจังได๋บัดนี้
แล้วว่าเจ้าสิไปจ๋าหมกมาหน่อย เล่าหลาย เล่าเอามาฝาก ครับ แล้วว่าเจ้ามักอันปากแดงๆ น่ะนะ
พี่เน่งเลี้ยงไหม
โอ้
พี่เน่งเอาไปเลี้ยงบ่ครับ
ทำความสะอาดบ้านเนาะ
เอาไปเลี้ยงบ่
ไปค่ะ ทำภารกิจ
ปักใส่ท้ายรถไปเลยสิ
เดี๋ยวจะเอาไปโยนใส่รถเพิ่น โอ้ย เอาของมาฝากไหม เกินไป ไปใส่ล่ะ ข่อยสิฟ้าวเอาของฝากมาคืนเพิ่น ข่อยบ่เอาดอก <laughs> เอามาเอาของฝากเจ้าคืนไปก่อน ลุงเอาของฝากมาฝากไหม พูดหน่อยไหม ของขวัญแห่งคุณภาพว่าซั่นว่า ของขวัญมีคุณภาพ มาเลย ยาวยาวยาว เร็ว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  <laughs> เพิ่นนั่นมาไหลรถมาจ้อย วู้ จอดก่อน เอาออกไปแล้ว เอามา มา ออกแล้วกลับมารถ เขาเจ้าเห็นอยู่ดอก <laughs> หัวหน้า เบิ่งดูของฝากเจ้าอะ เอาของฝากเจ้ามาไว้ในรถ เอา ลุง ของฝากเจ้าไว้ในรถ
ของใคร
เอา เจ้าว่าฝากของฝากมาให้ข่อย <laughs> เอาไว้ในรถแหละ บ่ต้องเอาไปไว้เฮียนข่อย <laughs> ข่อยสิหมก ใส่หยวกกล้วยหลายๆ เอามา
เดี๋ยวไปปล่อย
เอา เจ้าสิเอาไปปล่อยบ่ โอเค โอเค โอ้ เพิ่นเอาของฝากคืนแล้วเด้อครับ
เขาต้องถ่ายคลิปป่ะ
โอ้ นึกว่าเอาต้นมะพร้าวมาให้ครับ
อ๋อ ครับผม FC แวะบอกลุงสู้ๆ ครับผม ไปไปบัดนี้
ครับผม
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอก อย่าลืมซื้อของมาฝากกันเด้อ โน้ตบุ๊กจักเครื่อง
อันนี้ใช่
<laughs> ซื้อมาฝากได้ วันฝากซื้อ
อะไรเทพบุตรอะไร บอดี้การ์ดหรืออะไรนะ
ใครอ่ะ
ข้างตัวอะไรนะ
อ๋อ ไอ้ยังก่อน เทวดาข้างใคร
ขายที่สองข้างเปล่า
สองข้างครับ
<laughs>
ฮะ อ๋อ ผมเห็นเฮียนอยู่ บ่ได้ไปนำดอก
ระวังเฮียนเจ้าของมันเด้อ
ครับ ยามมื้อแลงตัวสินอน มานั่งเล่นอยู่บ้าน 5 ทุ่มเที่ยงคืนซุมื้อ ครับผม ไปนะครับ เดี๋ยวลุงพาครอบครัวไป นี่ครับ ไปทานข้าวนะครับผม เนาะ ก็ไปแบบส่วนตัวนะครับผม แต่ว่าก็มียูทูบเบอร์ไปด้วยนะครับ ในรถนะครับ ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ
โดนทิ้งหรือเปล่าครับ
โดนทิ้งครับ เพราะบ้านยังไม่เสร็จครับ
โอ้ โดนทิ้งนะครับ
ครับ
โดนทิ้ง
บ้านยังไม่เสร็จ ก็เลยต้องอยู่ทำบ้านก่อน
ให้เราผู้เดียวเด้อ
จ้า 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 นะครับ อันนี้ก็ฝากความไว้นะครับ ให้ทุกคนดูแลบ้านให้ลุงนะครับผม ก็เนาะ ตอนนี้ก็นี่แหละครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ บ้าน ขึ้นไลฟ์สดขึ้นอะไรนะครับ เนาะ ครับ เพิ่นสิไปกับครอบครัวนะครับผมเนาะ ก็ชวนนะครับผม แต่ว่ามัวทำบ้านอยู่ก็เลยไม่ได้ไปนะครับผม ก็ให้ลุงเขามีเวลากับครอบครัวเยอะๆ นะครับผม ไหนๆ ก็ได้พักผ่อนแล้ว ก็ไม่ได้ไปไหนมาไหน ก็ออกไปพาลูกไปเนาะ พาลูกไปธุระสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็ให้เวลาเพิ่นส่วนตัวนะครับเนาะ สำหรับเราก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ไซซอกคอด้วยครับ สวัสดีครับ